แล้วปืนนี้ปะ
ปืนก็ปืนแบบมึงไง
โอเคไป
เอ้ยอาร์ตหลัง
บอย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 ทุกเม็ดทุกเม็ดก็เฮียแล้ว โอ้ยสมุนมันมาถอยมาได้
ใครจะตีนะ
เรียบร้อย
หัวสวย บอยบอย ตัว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 หัวตายเฮีย เฮ้ยเฮียใส่ทุกเม็ดอ่ะ สวัสดีครับวันนี้มาโปรโมทเซิร์ฟ Playboy นะครับไอ คนทำคลิปก็เพิ่งมาเมื่อวานกันเนาะมีตามมียิวมีพวกคนทำคลิปนะครับก็ตามมาได้ประมาณนี้นะ นี่ก็เติมเงินสะสม ประมาณนี้เลยได้ตัวคอนซึนะ แล้วก็แชร์กลุ่ม ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นปืนฟาร์มนะครับน่าจะแรงที่สุดในเซิร์ฟแล้วแล้วก็มีเติมสะสม 1,500 กับ 2,000 เนาะจะเป็นหน้าไม้ ตัวหัวจะเป็น 1,500 แล้วก็ของโปรโมชั่นก็ประมาณนี้ครับ50 90แล้วก็300 500แล้วก็ 1,000 ครับ เดี๋ยวไปชมคลิปกันเดี๋ยวมา ปืน90ไม่รู้เซตที่อะไร
damage เท่าไหร่
damage 160
ไม่ใช่ดิเหี้ย
อะไร
ของกูก็160แล้วนะ damage อะ
ฮะปืนอะไร
เซตแจกอะเซตแจกอะ
จริงจังเขาลืมปรับ
ตามอะ
เนี่ย90 150แล้วเซตถึงเท่าไหร่
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
เซตถึง75
เออของกูถึง80
โอ้โหไอ้สัตว์กูยังไม่ถึงตรงนี้ได้ไอ้เหี้ย
ว่าขึ้นไปแตกได้เลยขึ้นไปได้ไหมครับ
มันเยอะมันเยอะบันไดแดงก็มีนะ เมื่อกี้มันยิงกูอยู่
คอยดูไอ้เหี้ยที่เป็นลมเป็นแรงไหม
ไป
จะไหวเขาไหมครับมาดู
เสียงดังว่ะ
โคตรเยอะ
กูโดนมาแล้ว
ไป
ไปแทงเลยแทงขึ้นโถ
โอ้ไม่เอาอ่ะถอยเดี๋ยวตอนนี้เป็นหลายตีนะ
ดีมันบอกมันแทงมันวิ่งไปก่อนกูเลย
เหี้ยห้องเราโคตรเยอะ
ไปดิเฮ้ยมันบวกกันดีว่า
แตกกันแล้ว
บวกกัน
แต่เหนือ
โอ้โห เฮ้ย110เอากูเต้
แตกเยอะ
เฮ้ยเออ เอาใหม่นะครับ แตกเอ้ยไปเต้
บอลมันแค้นลูกบอลใจเย็นลูก
ข้างล่างข้างล่างเห็นปะ
เพิ่งมาแล้วกูจะแตกเลยอะไรเนี่ย
พระเจ้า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 
แตกหนึ่ง50แตก เต้เก็บเล่นดิ เดี๋ยวเก็บเล่นเร็ว แตกหัว3ไปไหนเต้เก็บดิเก็บเองก็ได้
อันนี้เส้นอะไรอ่ะ
90ไอ้บอยหายบอยหาย
ไอ้กูเล่นเส้นอะไรอ่ะอาร์ตถึง84อ่ะ
ฮะ84เลยเหรอเอากูยิงแตกเหรอทิ้งมาดิ
เออ
เร็วเร็วเร็ว
มันนี่คนเปล่า
มึงคิดว่าตายสนุก
เร็วดิ
มึงทิ้งเส้นนั้นมาดิเส้นนั้นมาให้กูใส่ก่อนดิ กูโดนเม็ดเดียว
เส้นอะไรวะ110ไอ้300แน่เลยอ้าวยิง300 แตก
อ้าวไอ้เหี้ยกูหมดแผงอีกแล้ว
พอดีไปหมด
อ้าวยิง300แตก
ไม่กลัวเนี่ย
อิ่ม
เดี๋ยวอุ้มหัวไอ้เต้ยทิ้งช้าจังวะ
หัวอะไรไม่รู้เนี่ย
อ้าวแล้วไม่ใช่หัว84เหรอ
บอย
นี่
แล้วปืนนี้ปะ
ปืนก็ปืนแบบมึงไง
โอเคไป
บอยตีเลยครับ
เอ้ยอาร์ตหลัง
เฮ้ย บอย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 ทุกเม็ด ทุกเม็ดก็เฮียแล้ว
เพื่อนกูตายแน่
เฮ้ย สมุนมันมาถอยมาเต้ย
ถ้าไม่มีใครมาช่วยกูนะ
ใครจะตีนะ เรียบร้อยหลับ
หัวสวย
แตก
บอยบอย
ใครจะตีอ่ะเบอร์สี่เบอร์สี่ครับเบอร์สี่
ตัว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 หัวตายเฮีย
รอ
มาดิเฮียใส่ทุกเม็ดอ่ะ
เบอร์สองเบอร์สอง
ไม่เก็บของอะอาร์ตน้อง
เก็บอยู่
เบอร์ศูนย์ครับเบอร์ศูนย์ บอยแตกแล้ว เอาบอยแตก
<laughs> นี่ใส่ทุกเม็ดอ่ะ มาดิ ถูกปืนแล้ววะเนี่ย ปืน300ถูกละไป
เราเจ็ดออกก็ได้เหรอวะเชีย
ไอ้สัส
เฮ้ยนี่มันปืนแจกไม่เหรอวะทำไม damage ต้อง190เอ้ยเฮ้ยเต้ยเต้ยหัวหัว
หัว
ไม่แล้ว
เพื่อนกูโดนเพื่อนกูโดนกูจะตายเพื่อนกูจะตายเพื่อนกูตาย
โยโย่ไปไหนละโยโย่ไปไหนแล้วนะ
หัวอีก
เพื่อนกูตายเพื่อนตกใจก่อนเพื่อนตกใจก่อนเพื่อน
หัว
ให้มึงได้รับรู้ว่ากูโดนอะไรมั้ง
ตกใจก่อนเพื่อนกูจะตายกูจะตายกู
สวยแตก
แตก
อีกตัว
เอาเพื่อนเอาเพื่อนตาย
แตก ไอ้เชี่ยมาดีทุกเม็ดอ่ะ
อาร์ตกูได้เซตอะไรอะ
ไหน ถึงเท่าไหร่
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยมาเต็มเลยเต้ยเก็บหัวเก็บหัว เต้ยเก็บหัว
กูเดินไอ้เหี้ยใช้ชีวิต slow life เหลือเกินไอ้เหี้ย
เก็บตัว หัวตัวแตก
เดินแบบโดนเหมือนกลัวเหนื่อยอ่ะ
เก็บใส่เก็บใส่
กูได้ปืนแบบมึงอะ
ใช่เหรอปืน110ไหม เหี้ยของเต็มตัว
ตัดตัวอยู่คำซอย
เฮ้ยมาอีกแล้ว มาดิรออะไรอ่ะ
เอาเจ็ดโคกไอ้สัตว์เจอเซอร์ไพรส์
<laughs> เอายิงไม่โดน
เพื่อน
แตก
ตีมาตีมาตีมามาแล้วฮัลโหล
อุ๊ยกูมืด ตัวไหนวะ
ไม่รู้มองไม่เห็นเหมือนกัน
อาร์ตบนบ้านเปล่าไม่รู้อะ
อ๋อไอ้ตรงข้ามตรงข้ามเห็นปะ
เนี่ย
แป๊บนึงนะใจเย็น
ไปมึงใส่110 อยู่ฮะ
ทำไมเราไม่สร้างแคนกันเราไม่เข้าใจ
เออ110
นั่นน่ะดิ
ถ้ามึงสร้าง
หน้ากูเฮ้ยถอยขึ้นปะ
ได้ เนี่ยชื่อตามนี้เลยโซโลเนี่ย
หัวหนึ่ง แตกหนึ่ง
SZORO ง่ายถ้ามึงบอกจำไม่ได้นะกูตบเลยนะ
สวยเต้ย กูมืด ไหว
แต่ไม่มีเสร็จแล้วอ่ะแอดมินซับของให้
มืดละ
กลัวมาแตกแน่
อยู่ข้างในไปไหนอะ
คนมันเยอะมาก
หัว
กูอ้อมมายิงฝั่งนี้
บอกเลย
ตัวตัวตาย
ไม่ไหวไม่ไหว
อาร์ตหลัง
มันมองแปลกๆว่ะโคตรถึกเลยเฮีย
เฮ้ยมาอีกตัว ไปที่อะไรเนี่ย
อุ๊ยปืนอะไรอ๋อปืนแจก
ทุกเม็ดแตกเฉยๆแตก
หัว
แอปมันบอกกำลังแอปตัวละครให้ทำไม
เฮ้ยมาอีกตัว
เกมดีคุณภาพดีเกมดีคุณภาพดีมันจะเอากูโหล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 เหลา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 
ที่อะไรเนี่ย เอ้ยระวังนะเว้ยมันยิงฟรีนะเต้ย
ยิงอยู่มึงเอาดิ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เต้ยเต็มเลย210ไม่ได้เอ้ย300ไม่ได้ถึงนะ
เข้าใจ
ที่หลังยิงแม่งเลย
ไม่ได้ถึกดิเหี้ยขึ้นก่อนได้ปะ อาร์ตของเต็มตัวเลยแตกระเบิดเลยเนี่ย
เออเหมือนกันเอาไงดิดไหม
เอาไงเนี่ยดิดิ
มึงมานี่เดี๋ยวกูคุมกูไหวคนเดียวอ่ะ เขาดิดกันหมดแล้วนะ
มาละ
เดี๋ยวต้องดิด
ขึ้นเลยว่าล่าเหลือตัวเดียวเอง
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาเลย
ขอเคลียร์ก่อน
เยอะขี้เกียจนั่งกดว่ะทีละเซตทีละเซตไอ้เหี้ย
ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
มึงก็ไป safe zone ดิ
ไม่ต้องละ
ว้าว ว้าว เกือบแตก
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อน
เพื่อนอยู่ไหนอะเพื่อนอยู่ไหนอะแตก <laughs> เพื่อนอยู่ไหนอะ เพื่อนหายนะ เดี๋ยวไว้เพียงน้ำตาและกลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง เอ้า อย่าวัดนะวัดตายนะ <laughs> เอ้าได้110เอ้ยได้300
ขอบปะอาร์ต
ไม่ขอบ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 เอ้าได้300เฉยเลย
รีบไปมาขอบปะ เก็บไว้เก็บไว้
ไม่ต้องลงมาแล้ว
มันไปที่ไหนกันนะ
มันดิดกันหมดแล้ว ตก
โดฟาเกิดอยู่ตึกฝั่งนู้น
ที่กูมา
ไป
ไม่ไหวเลยอะ
เขาก่อน
รับ
เซิร์ฟมันมองแบบแปลกๆอะมันไม่ไหวเลยอะ
มันอยู่ไหน
อยู่ตึกอยู่ตึกเห็นอยู่ตึกตัวหนึ่งเอ้ยเออตึกเราเนี่ย
สู้ใครไม่ได้เลย
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
เอ๊ะเป็นไรขึ้นไปไม่รู้
ตึกเราอะไรอะ
สามสี่ตัวเลยสามสี่ตัวเลย
ธรรมดาเนี่ยแหละ
เฮ้ยกูโดนโถมแน่เลยเต้ย
ไม่เยอะ
ไม่หรอก
อะไรมากูมารับกูมารับอะ
ไหวเพื่อนไม่ไหวบอกเลยไม่ไหวไม่ไหวบอกเลยคำเดียวว่าไม่ไหว
ขึ้นมาขึ้นมาเยอะมาก
โดนลุมขนาดนี้ก็จะตายเป็นเหมือนกันนะ
ไม่ดิ โอ้โหวิ่งโคตรไวเฮ้ยเต้ยหน้ากู
เดี๋ยวโหเหี้ยตัวละครเหี้ยเลยวิ่งเลยที่ผายเลย
ตาย ไม่มันเป็นที่แมปเป็นที่แมป
เหี้ย อ๋อ
เฮ้ยเต้ยเต้ยหลังเข้าเต็มเลยถอยถอยถอย
บอยเขาซับโปรอะไรให้น่ะ
ผมก็ไม่รู้
หลังเข้าเต็มเลย
อัดหัวดักหัวดักหัว
อ๋อ
เอ้ามึงไปไหนอะ
แปลว่ามันผมเลยสินะ
เต้ยอย่างเยอะ
แล้วใครเล่น300วะกูงงเลยเหี้ยมึงเอา300มาจากไหนวะ
อุ้ย
อ้าวได้เขาเยอะเลย
ยังไม่โดนเลย
ไม่ไหวไม่ไหวเพื่อนบอกเลยคำเดียวว่าไม่ไหวเพื่อน
อ่ะตายตายตาย
โหดมาก
มึงอย่าตายดิ
ตีมันดิตีมันดิตีมัน
มึงขึ้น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 ชั้นอื่น ขึ้นได้ปะจุกมาจุกมา
ตีมันดิตีมันดิตีมันดิโอ้โหเฮียจะตายจะตายกูหลับแน่
ไหวไหมนะ
ได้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 
กูหลับแน่อย่างนี้กูหลับอย่างนี้มันกูหลับกูหลับกูหลับกูรอด
หัวไอ้ตัวตัวตัวหัวที่อะไรก็ไม่รู้ยิงไปเถอะหัว เออสวน
แม่งเซ็ตโจโฉยิงเซ็ตโจโฉยิงโปรโมชั่นแตก
หน้าเราตัว
ตาย
เยอะเป้ากลางจอไม่มีเลยเล่นอย่างยากเลยอัดหลังเข้าเต็มเลยหลังเข้าเต็มเลย
ไม่ถอยไปดิ
มาเยอะมาก
หัว
อุ้ยกูแตกว่ะ
ตัวฮะ
สองตัวสองตัว
มาดิ หัวตัวตาย
ใส่300เล่นไม่ ไม่เอาดีกว่า
โอ้โคตรเยอะไอ้เหี้ยไปแล้วจื้อยังคิดว่ากูตายง่ายเหรอครับคุณเต้ย
ตายเหรอ
อาซูน่านี่แอดมินป่าวะ
อ้าว อ้าว เกือบตาย หัวตัวหัวตาย ตัวตัวตาย
ไม่
มาดิ
สู้ใครไม่ไหวเลย
ยานโคตรคมบอกให้เซตอะไรแตกก็ไม่รู้เนี่ย
อาร์ตมันอัดคลิปอยู่ อัดคลิปมันอยู่
หรือกูกากวะกูเลยสู้ใครไม่ไหว บอยตายยังบอยยังไม่ตาย
ได้อะไรวะเนี่ย
ตายแล้วจัดของ
ไปอาชนะรับตี้น้อง
นี่ครับ
โอ้ไม่ไหวเขาจะปืนโคตรแรงเลยเฮีย
ตึกไหนวะเนี่ย ยิงไม่ถูกละ
เซตอะไรเนี่ย จะแจกมั้ย
เยอะไหวดิ
ขาวแรงเกิน
อยากหนึ่งกับอยากหนึ่งกับบอยได้ไหมตั้งรถหนึ่งกันเลยไหมเอาไหมเอาไหม โอ้ไม่ไหววะตั้งรถหนึ่งเลย
อยู่ไหนเต้ย
มาดิมาดิ
ยิงกันอยู่ไหนไม่รู้อะ
มาดิมาดิ
ไปแล้วจ้า
อาร์ตอยู่แดง
ไม่อยู่
ห้องไหนไม่รู้อะบันไดแดงชั้นไหนไม่รู้
นี่ชั้นสองหน้ากู
เอ้ยลุมไหมอย่าลุมดิโหล
ยิงไม่โดนเลยยิงอย่างยาก
ลุมมาเมื่อกี้300ลุมมาโหลเนี่ย300ลุมทำไมโหล300ลุมทำไมโหล
300ไม่ใช่พวกผม
โหล300 ลุมโหล
ไฟแตก
หมุนหมุนแบบโอ้โหไปแล้วจ้า ตัวตัวไล่แบบสุด คีย์บอร์ดหล่น
กูโดนลุมสอง
ไปช่วย เส้นอะไรอ่ะ
อัดบนมาบนมา
ยิงไวจัดเลยเฮีย
กูบนอย่างเยอะ
ตัวแตก มาดิ ตัวหัวตัวตัวตัว
ตัวหนึ่งหัวหนึ่ง แตก ไป
ตัว หัวแตกมาดิ ตัวตัว
อยู่ไหนวะ
ไม่โดนเลยหมุนปวดหัวมากตอนนี้เซิร์ฟแม่งโคตรวิ่งโคตรไว อ่ะ
ที่สองตัว
เฮ้ยมืด ฮึบ แดกหนึ่งรอหนึ่งรอแต่
ยก แตกหนึ่งสวย
เขาไม่มีเซตกันแล้วเหรอวะต้องเปลี่ยนวะ
บนอัดอยู่กูตัวหนึ่ง
ไล่คนนี้ก่อน ไม่ตาย
ตึกไหนกันวะ
เฮ้ย90 90
พี่กูหน่อยยิงกูขอโทษ
ตายนะแต่เก็บดิ
แตก
ทำไมเว็บแจกแม่งแรงกว่าไอ้นั่นมาเว็บ50ไว้เฮียงงวะ
อัดเกิดหลังตึกตัวหนึ่ง
เซตที่บอยใส่บางนะ
เออเซตโจโฉเซตโจโฉแม่ง10 กว่าเซต50อีกเหี้ยอะไรวะกูงงว่ะ เฮ้ยโหใส่50เลยตลอดแม่งโจโฉแม่ง10 กว่าเฮ้ยกูจะตายโหลเพื่อนช่วยดิตีมาดิโหล
หลังเข้าอุ้ยเชี่ยมืด
หัวหนึ่ง
ตีมาดิเป็นรุ่นเมกาสเวตกอง
แตกหนึ่ง
เฮ้ย ไปด้วยชเวดากองฮึบ โดนที่อะไรอ่ะเต็มไปหมดเลยได้หรอมะ
แล้วกูยิงใครไม่โดน
หัว ตัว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 หัวตาย
แล้วกูจะตาย พวกแม่งโคตรคมบอกเลยกูตั้งโล่มายิงทะลุโล่ได้อะเบอร์
เขาบ่นอะไรกันวะ หัว
กูโดนสอง
หัวตัว อีกตัวเดียว นัดเดียว
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
แตก
กูนี้เวอร์มาก โอ้300 มึงยิงโดนทุกเม็ดได้เหรอโหมึงคมเกินไอ้เหี้ยมึงยิงโดนทุกเม็ดเลยเวอร์เวอร์
จะหมุนเหรอ
นับตี้นับตี้
เว้อเว้อ
ไอ้นี่กูโดนอยู่
เฮ้ย
ดีเฮ้ย 300มึงรู้ได้ไงอ่ะเวอร์
เอา งงงงงง
อ่ะ300 300 อัดอ่ะ
เหี้ย
ฮะ
300
เฮ้ย
300หัวหนึ่ง
ตัวชั้นแรกเต้ยตายแน่กูบอกตัว
เหี้ย 300มึงรู้ตำแหน่งกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมตัวโดนสูงอ่ะ
เฮ้ยฮะ
มันเวอร์มากเลยมึงไล่โคตรเวอร์
ตัวสูงกดอะไรอ่ะ V กด V
เฮ้ยโดนสูง
กูได้ตัวละ1,300 แล้วกูได้ตัวละ1,300แล้วมาดิ
กด V กด V
สวยสวยอ่ะมึงได้โปร300
ไม่ได้เหรอ
กด V ที
เหรอ
เออ
เดียวกด V ทีเดียว
เขาให้เหรอ
หน้ากู
หรือเขาแจก
ไม่ได้ดีไง ไม่ได้ดีไง
ไม่ได้ดีหรอ ดูดิไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไปแล้วไปแล้วไม่
หมุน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 แบบงงๆ
ไหวไม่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 ไหว
เต้ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
กูวัดสุดมา
หัวตัว ตัว หายไปแล้วหายไปไหน
กูลองขึ้นไป
แอดมินเขาน่าจะทำให้แมปมันสว่างนิดนึงเนาะ
มึงก็ปรับดิ
ปรับไม่ได้
ปรับเวลาดิ
เอา
ปรับเวลาไง
เอาตัว
กู
อ้าวสักพักกูญาติดีกับ 300แล้ว
อาร์ตอยู่กู แตกหนึ่ง
ทุกเม็ดอ่ะทุกเม็ดอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยตามไม่ทัน
มา
เอ้าฮะตัวไปไหนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนกูได้เพชร300แล้วแต่เดี๋ยวกูเข้าไปกดกลม แต่ง
มาดิ ถึงตัวจะวาร์ปแต่พี่ก็
เอาเทส
เขาแจกโปรโมชั่น 300
ไล่สุดนะน้อง เอ้าตก
โอ้โห แจกโปรโมชั่นเท่าไหร่นะ
300
300 300
เอาพวกผมไม่ได้กันเลยว่าอะไรวะเนี่ยงง
ต้องเน้นนะมันเน้นในกลุ่มอ่ะมันเน้นในกลุ่มอ่ะ
ไม่โดน
ผมงุน
ตัว
บอยงุนหงิดนะเขาไม่ให้โปรผมก็งงว่ามันไม่ไหวอะเขาจะ
เกินปุยมุ้ยเฮียถึกเกินไปมุ้ย
เป็นน้องแปลกๆวะไม่ได้ร้องอะไรเลยนะ
อาร์ต300อยู่กู
แต่เขาให้มันรู้สึกมันไม่สมดุลยังไงก็ไม่รู้
โอ้ตก
ให้นักสติไม่ให้นักสติแต่ไปแจกแทนที่จะทับให้ก่อนนะ
หัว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 ยังเยอะแต่ไม่แตก รู้สึกว่ามึงจะเล่นกับกูหรือเปล่าเนี่ย
แรงแรงอันนี้แรง
แตก เอ๊บหมุนหมุน
โอ้กูแตกไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงไงแยกกับกูเป็นโรคที่อะไร
ได้ช็อตโคตรโคตรก๊อตอะเมื่อกี้น่ะ
กูยิงไม่โดนเลยนะ
หมุนแบบ สุดยอดอะ
ตามดิ ตามมาตามมา
เฮ้ยกูก็ไล่โหดเหมือนกันเนี่ย แต่ยิงไม่โดนเลยสัตว์ ยิงโดนแต่ตัว
ไอ้เลข300ว่ะ
มึงก็เล่นไปดิ แต่จะไม่มีใครสู้เราไหวนะเว้ย
ก็นั่นแหละเดี๋ยวมันไม่มีคนเล่นไง
เฮ้ยกูหมุนมั่วแล้ววันเนี้ย
เดี๋ยวค่อยไปยิงเอาข้าง ยิงไอ้นั่นน่ะก็ได้
เฮ้ยหมุนแล้วจ้า อย่ามาเก่งกับกูเด้อ อ้าว หัวหัวสองตัว
เฮ้ยเดี๋ยวดิลืมมาชุดมา
ตัวตัว อ้าวไปไหนแล้ววะ
รับสิอ่ะ
เฮียแอดมินมาว่ะ
ไปไหน
ไอ้มึงตัวชื่ออะไร
มันไงเลขศูนย์อะที่มีดาวอะ
เลขศูนย์ที่มีดาวใครวะน่ะ มาตบยิวเฮ้ยไอ้นี่มี 2,000
ไอ้มันมองปรับของไม่ผมดูนะผมรู้สึก
ฮะ
เปล่าเฮ้ย
เองก็ไม่รู้
หัวตัว
ได้น่าจะเป็นไม่รู้ทุกอย่างเลยนะ
ตัว หัวไปไหนแล้วไม่รู้ เนี่ยมึงแยกกับกูอีกแล้ว
แอดได้รับพี่หน่อยไม่ไหว
เนี่ยเคี้ยกูอยู่กับมึงเนี่ย
เฮ้ย
โดนลุมเพื่อนมันลุมกูเพื่อนมันลุมกูเพื่อน
ตัวที่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
มันลุมกู
ผมรู้เหมือนกันเนี่ย
ล็อกลีอ้าวฮะ
เอ้าเป็นไรอ่ะ
เอาโดฟามาจากไหนกันอีกอะเต็มไปหมด
เม็ดเดียวเลย 750
อ่ะห้องนี้ แตกแตกอาร์ต300 แตกยิงแตก
สวย ยิงต่อดิ เฮ้ยชิ้นนี้เก็บเฮ้ยชิ้นนี้เก็บ
ตามกูได้ตัว
หน้ากู
แตกหนึ่ง
ได้ตัวเหี้ยอะไรมันอะได้ตัว เฮ้ยหน้ากู
กูได้หัว
แตก เหี้ยทุกเม็ดอ่ะ
อุ้ย
ใส่ทุกเม็ด ตัวหัว ตัวตัว
ทำไมตัวมันถึกจังอ่ะ
จะรู้ไหมเนี่ย
กูไล่อย่างเยอะเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่มันต้องยิงหัวเว้ยเซิร์ฟเนี้ย
โอ้โหมาแล้ว
ขึ้นไปไดแดงไปแล้วเอ้ยขึ้นไปไดกลางแล้ว
ติงครับตรง ติง
อ้าว
ตีมาตีมาตีมา
อะไรมันปิงเหรอวะ เจอมึงแล้ว
ที่ไหนกันน่ะเหรอ
โคตรปิงเฮียเนี่ย
โอ้ยทำไมเลเซอร์ใส่ไม่ได้วะเซิร์ฟนี้วะ
เฮ้ยทำไมชิ้นนี้ปิงยังอ่ะ
เอ้า
โอ้ยช่วยด้วย
หรือกูปิงวะ
เอ้ามันปิงมันปิงกูก็เห็นมันปิง
จะแตก จะแตกช่วยก่อน
จะตายกูตายกู
เออ
แตก
กำลังไป
มีปะอาร์ตชั้นหนึ่ง
เฮ้ย หมุนหมุน หัวสามหัวสี่แตกไอ้เหี้ยโคตรคม อาร์ตนี่มันสุดยอดนะ ชมตัวเองไปที
เฮ้ยมึงปิงยังอ่ะ
เล่น
หัวหนึ่ง
เฮ้ย
หัวสอง อะ
กลางอากาศกลางอากาศหรือเปล่าไม่
ปิงอ่ะมันยิงไม่ตายอ่ะ
หน้ากูหน้ากู ตัวอะไรอะแตกวิ่งก็แตกดิ เฮ้ย300เต้ย
เฮ้ย300อาร์ต
เจอตอไอ้สัตว์
บอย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 
เจอตอ
บอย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 
บอกให้ เจอตอ
มาจริงละ
<laughs> ไปไหนจ๊ะไปดิ
ตีมันดิโหลตีมันดิโหลตีมันดิเลขหกโหลเลขหก
เฮ้ย
เฮ้ยเลขหกโหลเลขหกเฮ้ย โหลเลขหกเฮ้ยโหล
ชั้นสาม หัวตัว
โหล
หัวตัวอ้าวไม่โดน
โหลโหลโหลเลขหกโหล
ไปไหนเราไม่รู้ปวดหัวมากตอนนี้
เดี๋ยวฟ้าโดดลงแบงล่างนะ
โอ้โหชั้นหนึ่งเต้ย เฮ้ย300 อีกตัวอีกแค่นึง
ทำไมถึงจังวะ เอ้ยมี 300
ไม่ถึงหรอก ปืนมันแรง
มี300ยิงเซ็ตเนี่ย
กูโดน300อีกแคนหนึ่งอาร์ต
มึงไหวไหมเนี่ย
ไม่กูลองละ
โอ้
เฮ้ยโกคูวิ่งไวจัง
วัดหน่อยวัดหน่อยเอ้าติด
แตกหนึ่งอาร์ต
เพื่อนกูตาย
สวยกูไปช่วยมึงด่า
กูไล่300ทุกเม็ดเลย300ตัวกู2 เม็ดแต่ตายแม่งตอนนี้
ระวังเต้ยหลังเข้า แตงหนึ่งอะไรก็ไม่รู้
เที่ย300 3 4 โห300 บาทเลยที่
หมุนหมุนแบบโปรเฟช
ขอเป็นหนึ่งเว้ย
หมุนแบบ
บอยเจ็บมาก
บ้านของกึม ไปไหนแล้ววะ
กูโดนกูตายกูตายกูตาย
กูโดน 300กูจะตาย
ไม่ตายว่ะ
เฮ้ยบ้านของกึมหน้ากู
บอยอยู่กูบอยอยู่กู หัวหนึ่ง
ทำไม
สองตัว
มันมีพวกมึงขนาดกันเหรอวะเฮียเล่น
เฮ้ยมันเอากูก่อน
นี่ ทุกเม็ดทุกเม็ด300ทุกเม็ด300ทุกเม็ด
เอ้าตก
อาร์ตไหวป่ะ
ไหวเฮ้ย
มันใช่ไหม
เออกูอยู่ชั้นสอง
ชิว
มันนะกูเนี่ยได้ยิงมันทุกเม็ด
หลังเข้า หัวเฮ้ยเต้ยกูแตกแน่เพื่อนลาก่อนยัง
300แตก 300 แตกหนึ่ง
หน้ากูโดน
เอ้าไอ้เหี้ยปิดประตูขัง
ปิดดีกูจะตาย
กูโดน300ไล่กูโดน300 ไล่โหล
หน้ากูตัวนึง
กูโดน300ไล่กูโดน300ไล่กูโดน300 ไล่
กูโดนกูก็โดน
กูตายกูตายเพื่อนกูหลับแน่กูหลับ
สงสารแม่งก่อน เฮ้ย
เฮ้ย
แน่อย่างนี้กูหลับอย่างนี้กูหลับอย่างนี้กู
เฮ้ย
ใครยิงกูวะ
หลับกูไม่หลับด้วยโง่มึงกู
อาร์ตหัวหนึ่งหัวสอง
ฮะ
แต่
บอย
ตัวสุด
ตัวนี้แต่
มาดิ บอยแตกบอยแตก300แตก
เฮ้ยหลังเข้าอาร์ต
ปืนกูไปไหน นี่เก็บปืนกูเต้ยเก็บ300แตก
แตก แตกหนึ่ง
เฮ้ย ไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี
อาร์ต300 อยู่กับกูตัวหนึ่ง
ทางเข้าเต้ย หัว
ตีแอปมาตี
ตัว
มาช่วยหน่อย
ไม่โดนตัว
เอ้ยไอ้300ชั้นสอง
ตีแอปด้วย
ทำให้เราเป็นออกมา
กูยืนให้มันยิงเลยได้ไหมเนี่ย
นอนลงมาวะ
ผมก็ดูครับผม
วัดดิวัดสุดดิ
จ้างยูทูบเบอร์มาไล่ยิงบอย
วัดสุดดิน้อง ขอโทษครับ ได้มา300
เอาตัวมาได้อย่างเดียว
ฮะ
ไอ้เกียตัวละคร3,000เลยอ่ะไอ้เกียกูขาดจะพูด
ได้เก็บ
ผมเติมมา3,000เมื่อกี้
ขายแค่ตัวเหรอ
อืม กูได้อยู่หัวปืน
เอ้า ใครไหนเฮีย
300อยู่ข้างล่าง
ใครเนี่ย
นี่ตามกูมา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 
กูเห็นละ
ตามกูตามกูเจอเลย
เจอละเฮ้ยฮะ
หัวสองหัวสาม
หน้าไม้ ฮะหน้าไม้ หน้าไม้2,000
ใช่เหรอ
เออแต่เป็นแอดมินมั้ง กูไม่รู้เหมือนกัน แต่เต้ยตอนนี้หน้ากู โอ
ตี้ตี้
ไม่เอาเลย
ตี้ตัวเป็นผู้ช่วย
เฮ้ยตก
ว่าครับงัวจัด งัวจัดเลยนะ
เต้ยกูมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูแตกไอ้เหี้ย
แตก
เก็บ300เลเซอร์ไม่มีอ่ะกูเล่นไม่เป็นอ่ะเหี้ย
คือ300ไปไหนวะ
ได้ปะ
บอยไปไหนแล้วนะบอย
ได้ มาดิปั๊มวัดปั๊มวัด แตก โอ้โห
บอยย้ายแมปแล้ว
คมชิบหายเอ้ย เหยียบตกเอ้ยเฮ้ย เอ้าใครอะ ทุกเม็ดนะ ที่ไหนหรอวะ หนีไหมอ่ะ จะหนีดิ มึงจะหนีไหม บ้านหนองกึ่ม โอ้ยปวดหัว หนีไหมอ่ะ กูเหนื่อยแล้วนะ
รับติ
เหนื่อยแล้วนะ บอยไปไหนวะ
นี่เดี๋ยวผมมา
เฮ้ยบอยแตกใช่ปะเฮ้ยรีบมา
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กูแตก
ฮะ
ตีบอยได้ปะ
ที่บอยอะไรมันที่เดียวกันหมดเลย
อะไรบอยจะโดนใครยิงอ่ะ
ฮะ ก็มันที่เดียวกันหมดเลย6 คนน่ะ <laughs> เฮ้ยสู้ๆเพื่อน ดูไว้เพื่อน
โอ้เหี้ยโดนทุกทางเลย
เฮ้ย เอาอะไรไปสู้เนี่ย
เออผมนะ
ฮัลโหลโอ้โห
ไปไหนๆมันก็จะไปแล้ว300ลงแม่งเลยไหม
ไปเพิ่งเดี๋ยว โอ้โหเอาอะไรไปสู้อ่ะ
บอกมันดิแบ่งคนมาทางผมมึงดิ
ไม่ต้องแบ่งหรอกกูไหว เชื่อตี้กูมาเถอะ
โอ้โห 8ต่อ
โอ้โห
มึงเอาอะไรไปไหวกูถาม
โอ้โห
อ้าวเหรอ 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 ได้ช่วยกูด้วยเพื่อน
รับตีเพื่อน
รับไม่ได้เพื่อน <laughs> เอาอะไรไม่กูเล่นเนี่ยเฮีย กูเจอตอเลยเต้ย
เจอนี้ดิเจอนี้ดิ
บอกว่ากูรู้
เจอไหมเจอไหมดิ
ไหนอะเกมอะไหนไฟล์เกมอะเออนี่ไงเจอแล้ว
แตก
สวยน้อง
อะไรมืด
อุ้ย นะกูโคตร
เฮ้ยคนน้อยแล้ว
หัว
เอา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 
นี่กูมาครับน้อง
มึงอะตี้กู
วอนวอน
รับอย่าบอกนะอยู่กับกูอะ
2,000เนี่ยใส่ในดึกคืน
ไม่ไม่
อ๋อ เฮ้ย
โอ้ยนี่ก็ตั้งโล่จังเลย
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮียโดน
วัดหน่อยดิเฮ้ย
หลัง ลูกแม่แอดเอาปืนกูด้วยนะมันเนี่ย
ทุกเม็ดอ่ะเฮ้ยมายัง ไอ้เต้ยโอ้แล้วมึงจะไปเปิดโพลทำไมตรงนั้นน่ะ
อ่ะกูดู เปิดโพเหี้ยโพกูหมด
โคตรคม
เฮ้ยขออนุญาตไปตรงนู้นก่อนดี
ไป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 
เต้ยมึงเห็นกูปะเนี่ย
เห็นไหมเพื่อนผมโดนลุม เออกูไปแล้วกูกำลังวิ่ง
โอ้ my god
หาปืนแอดมึงเอาปืนเฮ้ยปืนกูเล็ก
วิ่งยังกระเต่าเลยอ่ะ 300อีกตัวหนึ่งน้อง
เออมันไม่ปั๊มยาเลยเหรอวะ
กูแอด กูยิงแอดกูตายจริงเนี่ย
เดี๋ยวให้แป๊บนึง
อย่า
กูถึงแล้วพร้อมเปิดแค่นั้นแหละ
นั่นแหละ
หัวตัว
เพื่อนกูมาแล้ว เพื่อนกูมาแล้ว ชิ้นนี้ก็ตั้งโลเก่งจริงๆ
หัว
เอาอีกเกตหลี่นี่ก่อน <laughs> เฮ้ยขอโทษขอโทษใครไม่รู้เหี้ย
แตก
สวยน้อง
ไปด้วยนะ
ไม่ผิดหวังจริง
ชนะช่วยผมด้วย
บอยซีเฮดใช่ปะบอยแตก มาดิ
โคตรโง่
300แตก
เฮ้ยโคตรดุ
เรามีพันเนี่ยเราไม่ต้องกลัวหรอก
โคตรดูโคตรอันตราย
เราพันลงเลย
เกิดให้ปืนกูคืน
พันอะไรวะ
พันลียังพี่
แตกแล้วแตกแล้วมา หมดยังวะ หมดแล้วมั้ง
หมดแล้ว
กูคืนละยืมแป๊บเดียว
ก็ ขอไปก่อนแล้วกันครับน่าจะหมดละเขาน่าจะหมดกันละ
กูไม่ยิงพวกมึงหรอกมึงอย่ายิงกู กูอยู่กูแอดกูอยู่กับแบดกูอยู่กับแบดเอา
ไปเจอกัน